ค่ะสวัสดีนะคะ นี่คือดวง random นะคะ เรามาเปิดไพ่นะคะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random นี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณอาจจะไม่ตรงนะคะกับคุณนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นคำทำนายที่ดีนะคะนำไปปรับใช้นะคะ ถ้าถูกใจนะคะ หรือว่าเนี่ยแหละคือคุณตัวคุณตรงให้น้อมรับคำทำนายน้อมรับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ save เก็บไว้ได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาผู้อื่นนะคะ ตัวคุณนะคะดูเป็นสายตาเอ่อยังไงในสายตาผู้อื่นหรือคนรอบข้างนะคะ ที่ได้พบได้คุยได้เอ่อเจอคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงและคุณเอ่อ เอ่อเขามีมุมมองกับคุณยังไงนะคะ ผู้คนที่มองผ่านตัวตนของคุณเข้ามานะคะ เรามาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ให้เปิดไพ่ได้ตรงนะคะ ตรงจุดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่อยู่ในไพ่ยิปซีนะคะ ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ขอให้ทำนายแม่นยำนะคะอ่าขอให้ตรงกับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานตรงกันเข้ามาว่าช่วงนี้คุณเป็นคนยังไงนะคะ The High Priestess อ่า ตัวคุณนะคะได้ The High Priestess นะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ มีความ ลึกลับซับซ้อนมีเสน่ห์นะคะอ่าเอ่อ The High Priestess เนี่ยค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีองค์ความรู้ เป็นคนที่ชอบศึกษา ความรู้เล่าเรียน เป็นคนที่เอ่อชอบทำบุญ เป็นคนที่มีจิตใจดีอะค่ะอ่าเป็นคนที่มีจิตใจดีอ่าเป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ดี อยู่กับตัวเองได้เก่งนะคะ ผู้คนมองเข้ามา เขามองว่าคุณอะ มีความรู้รอบด้าน นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เก่ง สุขุมลุ่มลึกนะคะ เป็นคนที่ ผู้คน ไม่สามารถเข้าถึงพลังงานตัวคุณได้ และผู้คนไม่สามารถรู้ รู้ตัวคุณหรืออ่านเกมความคิดของคุณได้นะคะ แล้วเสน่ห์ของคุณเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบดึงดูด ตาต้องใจกับผู้คนรอบข้าง และเขาก็จะไม่ค่อยจะมาแบบเล่นๆอะไรกับคุณมากนะ เพราะเขาเขาเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด ในในมุมความเงียบของคุณอะคุณเป็นคนที่ ดูดูหนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่น่ากลัว เป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ เออ เป็นคนที่มีความแบบหนักแน่นอะค่ะเขาเขาแบบว่าไม่สามารถเข้าถึงพลังงานตัวคุณได้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณอะเป็นคนที่ รู้ทันคน เป็นคนที่อ่านเกมคน ใครคิดอะไรกับคุณยังไง คุณรู้ทันหมด แต่คุณเลือกที่จะนิ่ง คุณที่เลือกที่จะไม่พูด แล้วคุณก็เป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยแบบเสียเงินไปกับกับสังคมอะค่ะ ไม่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 แบบไม่ไม่ไม่แบบ สังคมจ๋าอ่าเป็นคนที่ชอบความสงบอ่าชอบอยู่กับตัวเองนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ฉลาดนะ รู้ทันคน คนอื่นคิดอะไรกับคุณนะคุณรู้หมดนะคะ เขาเป็นคนที่เอ่อผู้คนที่เอ่อมองมาที่คุณอะเขาเกรงกลัวแล้วก็เกรงใจในตัวคุณนะคะ เพราะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่เงียบ รู้ข้อมูลเยอะ แต่เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยชอบพูด แต่ถ้าเวลาพูดแล้วคุณก็คือจะเป็นคนที่พูดตรงประเด็นแล้วก็เออคุณจะมีอะไรที่แบบ เหนือความคาดหมาย ผู้คนเขาจะเอ่ออ่านความรู้สึกหรืออ่านตัวตนคุณ แล้วคุณก็ไม่สามารถเอ่อคุณไม่ไม่ไม่ได้เปิดเผยให้ผู้คนที่จะเข้ามาเอ่อหรือว่าจะจะบอกในในความรู้สึกหรือจะเข้ามาหาพลังงานหรือเข้าใกล้พลังงานคุณง่ายๆ คุณจะเป็นคนที่เลือกเอ่อผู้คนที่เอ่อจะต้องเป็นคนที่สนิทจริงๆ หรือว่าเป็นเป็นคนที่มีทัศนคติหรือความคิดคล้ายๆเดียวกับคุณ เขาต้องเป็นคนที่คุณแบบเอ่อเป็นคนที่มีความคิดหรือทัศนคติคล้ายกันกับคุณถึงจะเอ่อรู้รู้กับรู้เรื่องของคุณได้อะค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดรับพลังงานทุกคน แล้วก็ไม่ไม่ได้เปิดให้พลังงานลบ หรือพลังงาน toxic หรือพลังงานผู้คนที่ไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ เข้ามาทำร้ายทำร้ายคุณได้ คุณเป็นคนที่สามารถรู้แล้วก็สามารถเลือกพลังงานเอ่อที่ที่จะเข้ามาหาคุณได้เออแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เอ่อสนใจหรือใส่ใจกับพลังงานที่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 เป็นแบบที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีอะเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่เข้ากับคนทุกคนได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่เข้าใจผู้คน เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ เป็นคนที่รับฟังผู้คนได้ดี แล้วผู้คนเขาชอบให้เอ่อมาปรึกษาคุณ เพราะเขาเขารู้ว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างก็แล้วแต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เก็บความลับอยู่ เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิง ไม่ค่อยจ้อแจ๊ะอ่าไม่ค่อยเอ่อไม่ไม่ค่อยแบบว่าเอ่อเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยอินกับสังคมเท่าไหร่นะคะเอ่อคุณจะเป็นเก็บพลังงานที่แบบที่ที่เป็นพลังงานขั้วบวกไว้กับตัวเอง แล้วก็จะสามารถปล่อยพลังงานขั้วบวกกับผู้คนที่เอ่อที่ที่สามารถที่เขาเขาก็เป็นบุคคลที่เอ่อที่คุณอยากจะให้พลังงานบวกกับพวกเขา เป็นคนที่เอ่อรับฟังผู้อื่นเป็นที่ปรึกษาที่ดี บางคนเป็นหมอดู บางคนมี sixth sense หรือบางคนเป็นคนที่เอ่อรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หรือมีเอ่อสัมผัสวิเศษอะไรเงี้ย คุณสามารถมองผู้คนได้แบบลึกเอ่อแล้วก็มองเข้าไปในจิตใจผู้คนได้ เป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ แต่เป็นคนที่อาจจะมีความสุขุม แล้วก็เป็นคนที่อาจจะนิ่งๆในบางครั้ง แต่ถ้าคุณเอ่อถ้าถ้าใครที่ได้แบบสนิทสนมกับคุณอ่ะเขาเขาจะเอ่อรักษาคุณไว้ เพราะว่าเขามองคุณว่าเป็นเป็นคนเป็นเพื่อนหรือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของเขา เป็นคนที่รับฟังเขาเอ่อเป็นคนที่ไม่ว่าเขาเอ่อจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เขาก็หันหลังมาเขาจะเจอคุณเป็นคนแรกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ว่าในสายตาผู้อื่นนะคะ ตอนนี้เลยนะคะณปัจจุบันนี้เขามองคุณนะคะ เป็นคนยังไงณตอนนี้เลยพลังงาน ขอพลังงานณตอนนี้นะคะ ที่ผู้คนมองเข้ามา The Star อืมเออคุณเป็นแบบแสงสว่างให้ผู้คน คุณเป็นคนที่เอ่อมีความรักให้ผู้คน เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีที่ดี เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเป็น safe zone ที่ดีนะคะ เป็นคนที่ เอ่อใครอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกถึงพลังงานที่ที่บวกอะค่ะด้านบวกเออคุณมีความคิดที่ดีคุณมีทัศนคติที่ดีคุณอยู่ใกล้ใครแล้วรู้สึกว่าไปส่งเสริมไปส่งเสริมหรือไปไปทำให้เขาอะค่ะเอ่อได้มีการเติบโตพัฒนาในเรื่องความคิดนะคะแล้วก็เป็นคนที่คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นไม่ว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่สวยอะค่ะเป็นคนที่ ผู้คนต่างรายล้อมเป็นคนที่เป็นคนที่โดดเด่นในสังคมในวงสังคมที่คุณอยู่เป็นคนที่ จะได้รับความชื่นชมชื่นชอบกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนฝูงเขาจะชื่นชมชื่นชอบคุณคุณเป็น ผู้นำเอ่อเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรแปลกๆใหม่ๆเป็นคนที่กล้าคิดกล้าลองเป็นคนที่เอ่อเปิดโลกกว้างเป็นคนที่ให้ความหวังหรือให้พลังงานกับผู้อื่นนะคะพอเขาได้อยู่ใกล้คุณแล้วเขาได้อยู่กับคุณอ่ะเขารู้สึกว่าเขามีเขาได้พลังงานเขามีการเติบโตและพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณบางคนเขารู้สึกท้อแท้กับชีวิตพอเขาได้มาเจอเจอคุณเหมือนคุณไปสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้พวกเขาอะค่ะให้พวกเขาได้ได้มีความหวังหรือให้พวกเขาได้มีความคิดที่ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเอ่อที่เขาเขาแล้วเขาจะกลับมารักตัวเองแล้วเขาก็เหมือนตัวคุณนะคะไปไปเป็นกระจกสะท้อนให้ให้พวกเขาอะค่ะให้ให้พวกเขาแบบ รู้ด้านดีของตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ให้กำลังใจและสร้างพลังงานดึงดูดให้ผู้คนเป็นหมอดูอะค่ะเป็นคนที่มี sixth sense เอ่อเป็นที่ปรึกษาเป็นครูบาอาจารย์นะคะคุณเหมือนไปสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาแบบมีความคิดที่แบบต่อยอดหรือมีความเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็พัฒนาศัก